ข้อผิดพลาดส่วนใหญ่ที่มือใหม่ออกมาทำออนไลน์แล้วจะตกม้าตายนะคะ ก็คือ เวลายืนอยู่หน้ากล้องแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องพูดให้เสียงมีพลังนะคะ ก็คือพูดให้เสียงนะคะ ดังกว่าปกติขึ้นมาอีกสักหนึ่งหรือสองเลเวลนะคะ แล้วตาเราอะค่ะ พอเสียงดังปุ๊บเนี่ยค่ะ ก็จะน่าฟังใช่ไหม เสียงดังตาค่ะ เราก็จะต้องจ้องไปตรงรูกล้องนะคะ เพื่อนเราจะไม่ดูตัวเอง เราจะไม่ดูความสวยของเอง หน้าหน้าจอนะ เราจะจ้องไปที่รูกล้อง มันจะได้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังคุยกับคนฟังอยู่นะคะ แล้วก็ข้อต่อมานะคะ ก็ให้เรานะคะออกมาแบ่งปันหรือว่าออกมา อยู่หน้ากล้องนะคะ ด้วยความสม่ำเสมอนะ หาสาระหาประโยชน์อะไรที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อ ผู้ชมของเราอะค่ะ เป็นสม่ำเสมอเลยนะคะ ก็จะทำให้เราอะค่ะ สามารถที่จะ ทำออนไลน์แล้วก็ออกมาไลฟ์ได้อย่างมีความสุข แล้วก็จะแบบลื่นไหลเลยนะคะ